สวัสดีครับ เรามาแนะนำกันอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับชุดนี้โปรเลยครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่เป็นวงดนตรีโฟล์กซองนะครับที่ต้องการเครื่องเสียงไปที่งานรับไว้นะครับนี่เลยครับกลางแหลมสิบนิ้วนะครับซับเบสสิบห้านิ้วนะครับชุดนี้ถือว่าโปรมากเลยครับไฮไลท์ได้เลยครับเป็นตู้ซับเบสที่มี active ในตัวนะครับหรือเครื่องขยายในตัวชมกันใกล้ๆนะครับหน้าตะแกรงลวดลายก็จะเหมือนกันนะครับเพื่อเข้าชุดที่สวยงามด้านหลังก็จะฝัง active ไว้นะครับเดี๋ยวเราให้ชมกันรอบๆนะครับนี่เลยครับเป็นไงครับใช้งานไม่ยากครับครับผมด้านหลังก็ประมาณนี้ที่สำคัญต้องมีปลั๊กแล้วนะครับเพราะตู้ต้องใช้ไฟนะครับนี่ครับผมครับด้านหลังนะครับก็จะมี Active นะครับมี ดี เอส พี ในตัวนะครับก็จะมีสายไฟสาย เอ ซี นะครับเสียบปลั๊กสายลำโพงนะครับอันนี้สำคัญเลยครับเพราะต้องขึ้นไปหาตู้กลางแหลมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนสายสัญญาณที่เข้านะครับจะเข้าเส้นหนึ่ง Channel หนึ่งหรือ Channel สองก็ได้นะครับครับผมดึงออกก็ได้ครับเป็นไงครับไม่ใช้แจ็ค phone ก็เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้นะครับมี volume อิสระ Channel หนึ่ง Channel สองนะครับครับผมแล้วก็จะเป็น Dual Volume ตัวใหญ่นะครับเป็น gain ควบคุมรวมเลยนะครับทั้ง Channel หนึ่งและสองเสียบสาย ยู เอส บี นะครับเปิดบลูทูธได้นะครับนี่ครับผมนะเดี๋ยวผมเสียบให้ดูอ่าครับผมหรือว่าจะเข้าช่องที่สองก็ได้ครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ volume ก็จะดังเบาแยกอิสระอยู่แล้วนะครับครับผมชมกันใกล้ๆนะครับอีกตู้หนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับส่วน Active ตัวนี้นะครับเป็นซิงค์อลูมิเนียมระบายความร้อนตัวนี้จะเป็น Speakon นะครับสำหรับ sub bass อีกหนึ่งตู้ที่เราจะมาพ่วงต่อกับตู้แม่นี่นะครับครับผม <coughs> ขออภัยครับชุดนี้นะครับราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับยกไปทั้งชุดเลยครับตามรูปนี้เลยนะครับดอกลำโพงเป็นดอกสิบห้านิ้วแปดร้อยวัตต์กลางแหลมนะครับเป็นดอกสิบนิ้วโครงหล่อนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแม็กอยู่ที่หกร้อยวัตต์เช่นเดียวกันครับก็จะมีลูกยางนะครับสำหรับการกระแทกนะครับหากคุณลูกค้าหงายตู้เพื่อถอดลำโพงช่วง service นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่า Active จะกระแทกกับพื้นจนเสียหายไม่ต้องกลัวครับด้านบนตู้กลางแหลมนะครับก็จะมีมือยกทั้งบนและล่างนะครับสำหรับการขนย้ายที่สะดวกมากขึ้นนะครับชุดนี้ไม่โตนะครับ